สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะครับ วันนี้ช่างใหญ่จะมาแจ้งข่าวนะประชาสัมพันธ์ กิจกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับที่ ชุมชนเคหะทุ่งสองห้องนะครับ เขตหลักสี่กทม นะครับช่างใหญ่นะครับก็ได้รับโทรศัพท์นะครับจาก ท่านประธานนะครับ พระสวรรค์นะหรือว่าท่านประธานแอลนะครับ ซึ่งท่านประธานนะ ท่าน อยากจะเชิญนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ นำทีมโดยช่างใหญ่นะครับแล้วก็ ช่างใหญ่ก็มีทั้งลูกศิษย์ในคอร์สเรียนตัดผมนะครับชายผมหญิงแล้วก็ ลูกศิษย์เก่า รวมทั้งจิตอาสานะครับที่มาขอร่วมออกหน่วย นะครับกับทีมงานช่างใหญ่นะ วันนี้เราก็ไปตัดผมที่วัดหนองหนองหนองใหญ่นะครับ ตรงข้ามตลาดบุษกรครับทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับวันหวยออกวันที่สิบหก นะครับวันอาทิตย์ที่สิบหก มกราคมพุทธศักราช อะไรนะครับ
หวยออกสิบเจ็ด
เอาหวยออกสิบเจ็ดเพราะว่า อ๋อวันครูเลื่อนอีกนะครับแล้วมันเกี่ยวกับกิจกรรมพวกเราไหม <laughs> นะครับช่างอ้วนนะเป็นตากล้องนะครับเจอที่ไหนก็ทักเขาได้ขอถ่ายรูปได้นะครับ จะอ้วนๆเลยนะช่างอู้นะ ก็ วันอาทิตย์ที่สิบหกมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เราจะไปตัดผมนะครับให้กับชาวบ้านนะครับ ฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ นะครับก็ เราจะเริ่มตัดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะจนถึงบ่ายโมงนะ นะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ พวกเราจะ มีมาตรการครับสาธารณสุขอย่างเข้มงวดเลย นะครับช่างทุกคนนะครับก็ฉีดวัคซีนรับวัคซีนกันหมดแล้วนะครับคนละ สองสาม เข็มนะ เราจะมีการขึงเชือกนะครับ กันนะครับไม่ให้นะครับคนเข้ามาเดินมั่วๆเดินไปเดินมาไม่ได้นะครับ ขึงเชือกขึงเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีจุดคัดกรองนะครับจะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ มีเจลล้างมือ แล้วก็มีการลงชื่อลงทะเบียนนะครับว่า ใครนะครับมาก่อนมาหลังนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วย นะครับถ้าเผื่อมีติดโควิดโชคร้ายนะครับก็จะได้นำตัวไปรักษาได้ถูกนะ แล้วก็ จะมีคนนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทีมงานช่างใหญ่ คอยนะครับ ดูคิวให้กับ ลูกศิษย์นะครับทุกคนที่ไปออกหน่วยนะ นะครับ ชุมชนเคหะทุ่งสองห้องนะครับจะอยู่บริเวณ ซอย ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเคหะนะครับ ทุ่งสองห้องนะอยู่เขตหลักสี่กทมนี่เอง พรุ่งนี้นะครับ อากาศก็คงไม่ร้อนนะครับเนื่องจากตัดแต่เช้านะ พี่น้องประชาชนนะครับอยากจะตัดผมฟรีนะครับกับลูกศิษย์ช่างใหญ่นะครับฝีมือเจ๋งๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นช่างอะไร นะครับเจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะไปเองเลยนะครับพรุ่งนี้มีใครบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับ ช่างอะไร ช่างชวีนะครับแจ้งวัฒนะสิบสี่หมู่บ้านชวนชื่นนะซอยเกษตรนะครับเขาเป็นลูกศิษย์ช่างใหญ่นะครับเป็นเจ้าของร้านเลย แล้วก็มีใครอีกมีช่างนิตยาหนองบัวลำพูนะครับมีช่างตู่ นครศรีธรรมราชนะครับช่างจุ สมุทรสงครามนะครับช่างท็อปพหลโยธินซอยเจ็ดรูปแม่เปนะครับหรือว่าซอยอารีนั่นเอง แล้วก็ศิษย์เก่านะครับช่างสุพัฒน์ ธัญบุรีคลองหกปทุมธานีนะ มีใครอีกอ้าวมีช่างออยนะครับเชียงราย นี่ก็เจ้าของร้านอยู่รัชดานะครับซอยอะไรก็ไม่รู้ แถวแถวไทยประกันชีวิตอ่ะ ตลาดไทยประกันนะ แล้วก็มีช่างทิพย์เชียงรายนั่นก็อยู่เป็นเจ้าของร้านชื่อช่างชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ตั้งชื่อเลยเปิดร้านก่อน นะครับมาหาประสบการณ์ทีหลัง มีตังเยอะ นะครับช่างทิพย์เชียงรายนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของเกตเก้านะ โรงเรียนเสริมสวยเกตเก้าแล้วก็ช่างออยก็ เชียงรายก็เป็นลูกศิษย์เกตเก้าเหมือนกันนะครับ ฝีมือดีนะครับแล้วก็มีใครอีก มีช่างมนนครปฐมนี่ช่างมนนี่ก็น่าสนใจตัดผมชายปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเลย เพราะอะไรเขาเรียนแค่เจ็ดวันแต่มีพื้นฐานมาจากที่อื่นนะ แล้วก็มีใครอีกนะครับมี นะครับมี ช่างวันนนทบุรีนะ นี่ก็ฝีมือดีนะครับตัดตั้งแต่ผู้หญิงผู้ชายนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับช่างอะไร ช่างวินนทบุรีนะ ก็เป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์คนล่าสุดของช่างใหญ่นะเรียนจบไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะออกไปบุกนะครับตัดให้ชาวบ้านฟรีๆเลย นะครับแล้วก็อะไร มีนะครับ คนสอบถามว่าจะเดินทางไปยังไง นะครับ ก็โทรหานะครับท่านประธาน พัสวรรณครับหรือประธานแอลเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะ นะครับ วันนี้ก็มีคนเบี้ยวนะเบี้ยวไปคนหนึ่งนะครับไม่ไปออกหน่วยนะ นะครับช่างแจ็คนะครับ ช่างแจ็คลูกแม่เปนะเนี่ย ดูคลิปนี้อยู่ก็ให้ระวังตัวนะ นัดออกหน่วยนะครับเมื่อเช้านี้นะครับเบี้ยวไม่ไปนะบอกว่าตื่นสาย นาฬิกาไม่ปลุกนะครับ ไลน์มาบอกว่า ผมขอโทษครับอาจารย์ วันนี้ไม่ได้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบไปขอโทษจริงๆเมื่อวานผมเผลอหลับไปเลยไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบไปนะนะครับบอก นะครับช่างแจ็คเนี่ยนะครับเป็นลูกแม่เปนะเจ้าของร้านแม่เปเนี่ยแม่เนี่ยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย ให้ลูกมาเรียนตัดผมชายสามสิบวันนะ ครั้งแรกก็ไปสายช่างใหญ่ก็พาไปกวาดลานวัด วันนี้ถ้าไปจะพาไปขัดส้วมวัดนะ เพราะว่าคนที่มาสายต้องโดนลงโทษนะครับ อืม นะครับ ก็ให้ระวังไว้นะลูกศิษย์คนไหนที่ชอบมาสาย มาไม่ทันเพื่อนขึ้นรถไม่ทันก็กลับบ้านอย่างเดียวนะ รถตู้พรุ่งนี้ออก แปดโมงครึ่งนะ ใครมาสายนั่งแท็กซี่ตามไปนะครับ หรือไม่ก็กลับบ้านอย่างเดียวนะครับแล้วช่างใหญ่จะคาดโทษด้วยนะครับคนที่มาสาย นะครับ ลงชื่อแล้วมาสายหรือไม่ไปนะครับลงลงโทษนะ จะงดการออกหน่วยหนึ่งนะครับหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งครั้งนะ นะครับคนไหนที่ทำตัวเรียบร้อยตรงต่อเวลาก็ คุณก็ปฏิบัติไปนะ ช่างใหญ่พูดออกสื่อเลยเนี่ยให้ประชาชนเขาได้เห็นได้ฟังไว้ด้วย นะครับ นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะตัดฟรีนะครับ เรียนเชิญครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงมันจะเป็นเขต หลักสี่นะครับ จตุจักรจอมพล เขตบางเขนทุ่งสองห้อง นะครับ ลาดพร้าวนะครับ ไปตัดเลยนะครับ ไปตัดเลยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณหน้าสาธารณสุขห้าสิบเอ็ดนะ นะครับก็ ที่จะรถสะดวกสบายชุมชนเยอะชุมชนใหญ่นะ มีชุมชนประมาณสามสิบกว่าชุมชนนะครับที่อยู่บริเวณ หน้าองค์พระหรือว่าสวนสาธารณะนะ วันนะครับก็ขอบคุณนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนนะครับขอบคุณท่านประธานแอล นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ สถานที่ดูแล อาหารเครื่องดื่มนะครับให้กับทีมงานช่างใหญ่ ลูกศิษย์ได้ไปทำความดีเพื่อประชาชน ไปฝึกฝนวิชาชีพให้เกิดความชำนาญให้เกิดความ เข้าอกเข้าใจ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับใน ชุมชนนะครับไปตัด ให้กับคนมีรายได้น้อยคนพิการคนป่วยคนแก่ นะครับให้เขา ได้หล่อได้สวยนะครับ ทีมงานช่างใหญ่ก็ยินดีนะแล้วก็ ทีมงานช่างใหญ่ก็พร้อมนะครับที่จะ ไปตัดบริการให้ บ้านไหนนะครับที่ เป็นผู้ป่วยติดเตียง พ่อแม่ ครอบครัวลูกหลาน เดินออกมาตัดไม่ได้นะครับให้มาแจ้งที่คณะกรรมการชุมชนหรือทีมงานช่างใหญ่นะเดี๋ยวช่างใหญ่จะจัดนะครับลูกศิษย์ไปตัดให้ถึงบ้านเลยนะครับในเฉพาะ ในเขตเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนะใกล้เคียงนะใกล้ๆหน่วยที่ช่างใหญ่ไปตัดนะ มันเป็นความสุขนะครับของช่างใหญ่เองที่ ที่เห็นนะครับ คนพิการที่หิ้วปีกกันมาประคองกันมานั่งรถเข็นมาตัดนะครับยกรถเข็นจากข้างล่างนะครับชั้นล่างยกขึ้นมานะครับชั้นบน ประคับประคองกันมาตัดนะครับ แล้วก็ตัดหล่อสวยกันไปนะครับก็มีความสุขนะ เงินในกระเป๋าของของท่านก็เหลือนะครับลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ได้ฝึกฝนวิชา แล้วก็อะไร ทุกคนก็มีความสุขนะครับ ก็ขอให้นะครับนักเรียนช่าง ตั้งอกตั้งใจนะครับนำไปปฏิบัตินะครับ ต่อยอด นะครับ ถ้าว่างจะถ่ายวิดีโอถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะ สำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาเรียนกับช่างใหญ่ก็ไปรอนะครับให้สถานการณ์มันปกติแล้วก็ไป ตัดผมนะครับเรียนตัดผมนะครับที่โรงเรียนเสริมสวย สารพัดช่างศูนย์ฝึกวิชาชีพ นะครับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดนะครับ หาที่เรียนแล้วนะ ช่างใหญ่ก็พยายามจะ สอนพยายามจะให้ความรู้ ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับสอนละเอียดยิบเลย นะครับ ช่างใหญ่ก็ช่วยได้แค่นี้ คนโทรหาช่างใหญ่เยอะมากเลยคนตกงานคนว่างงานคนจน มีแต่คนจนโทรมาคนรวยไม่โทรมาหรอกนะครับคนรวยเขาไปเสียเงินเรียนแพงๆไปเสียเงินตัดแพงๆก็ไม่มาตัดกับช่างใหญ่หรอก ช่างใหญ่ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ แล้วไปหาดิ้นรนหาวิธีเรียนเอานะ แล้วค่อยมาดูต่อยอดมันจะไวนะมันจะง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะเรียนกับช่างใหญ่นะครับก็ให้โทรศัพท์นะครับสอบถาม ค่าเราเรียนมานะครับ ค่าอุปกรณ์เราเรียนมีอะไรบ้างแล้วก็ ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าห้องพัก ค่าในแบบของหุ่นจริงนะครับ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างเรียนเนี่ยนะครับต้องใช้งบเท่าไหร่ ช่างใหญ่บอกคร่าวๆนะถ้าคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับมีต้องเตรียมงบประมาณประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น นะ กับสำหรับการเรียนสามสิบวันนะครับเนื่องจากมันจะมีค่าอุปกรณ์ ค่า เล่าเรียนแล้วก็ค่าในแบบของคนจริงแต่จะค่าห้องพักอีกเงินประกันหอพักอีกเงินประกันอพาร์ตเมนต์นะครับ ค่าอะไรค่ารถค่าลาค่ากินค่าอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่ มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับราคามันจะถูกลงนะ อยู่ที่วันละพันห้านะครับหรือว่าเดือนละสามหมื่น สิบห้าวันหมื่นห้านะครับเจ็ดวันก็หมื่นหนึ่ง นะครับที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะ นะครับ ก็ให้อดทนนะสำหรับจิตอาสาที่อยากจะเข้ามาร่วมออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนต้องตัดผมผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหรือว่าไม่มีสถานที่ออกหน่วย ต้องมีความอดทนนะ อย่าใจร้อนแล้วก็อย่า น้อยใจนะครับ ช่างใหญ่รับเข้ากลุ่มแล้วก็ต้องอะไรต้องปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทนะครับมีระเบียบกฎเหล็ก ของของกลุ่มนะครับของทีมงานอาจารย์ใหญ่อยู่นะ นะครับอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะครับ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่เป็นนะครับมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ช่างใหญ่ก็จะ ให้ออกจากกลุ่มนะครับ นะบอกไม่ได้สอนไม่ได้ก็ต้องให้ออกไป หาประสบการณ์ที่อื่นนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะเก็บเสียงไว้ไป สอนนักเรียนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่หรือว่าร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะเขตสายไหมกทม เดินทางสะดวกครับมีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียววิ่ง มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือ ออกประตูสี่นะมีลิฟต์นะครับสองฝั่งเลย จะจอดรถที่ลานจอดรถสนุกเกอร์ห้าสิบสองนะครับ หรือ จะจอดที่ ตลาดยิ่งเจริญแล้วนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาก็ได้นะครับ หาไม่ยากหรืออยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ ก็จองคิวเข้ามาตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวันคิวละหนึ่งชั่วโมงนะ ก็ บางท่านก็บอกว่าอยากจะได้อุปกรณ์ตัดผมก็ให้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามและสั่งซื้อนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการสั่งซื้อที่มาสนับสนุนช่างใหญ่ก็ ช่างใหญ่ก็เอากำไรนะครับ ไปอะไรไปจ้างเขาตัดต่อวิดีโอนะครับให้ ทุกคนได้ดูวิดีโอแบบต่อเนื่องมันๆนะ ช่างใหญ่จ่ายค่าตัดต่อเดือนละหมื่นกว่าบาทนะ ให้ทุกคนดูฟรีๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วก็ให้ ให้เกียรตินะครับแล้วก็อะไร คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพอย่าให้ผิดหลักชุมชนนะเนื่องจากช่างใหญ่ไม่ได้ปิด การคอมเมนต์นะครับเปิดให้คอมเมนต์กันเต็มที่ นะครับสอบถามได้มาทุกช่องทาง ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนี้ YouTube ช่องใหม่นะครับช่างใหญ่ก็ทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกลูกหาทุกคนได้ดูกันแบบละเอียดเรียนเรียนรู้ไปกับลูกศิษย์ช่างใหญ่ไปด้วย นะครับจะอยู่ใต้ลิงก์เนี่ยจะพิมพ์คำว่าสอนตัดผมฟรีนะครับก็จะ keyword นี้ก็จะขึ้นมานะครับ โลโก้นี้ เสียงนี้นะครับ ก็เป็นเสียงของช่างใหญ่บรรยายเองอธิบายเองนะ นะครับวันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ